ว้าวเฮ้ยเนื้อออสด้วยนะโอเคเอาหมูจ้ะ
มีเนื้อหลายแบบมาก <laughs>
คือมีให้เลือกหลากหลายบางทีก็เลือกไม่ถูกว่าจะกินอะไร
ใช่
สันคอหมูเหรอโอเค สันคอหมูนี่ห้ามพลาดต้องสั่งนะจ๊ะ
เห็ดเข็มทองทอดกับหอมทอด
โอเคค่ะแมงกะพรุนที่นี่ดูคล้ายปลาหมึกมากมันใหญ่มากอีไปอดอยากอะไรมาจ๊ะ อิ่มนะ
กินไม่เยอะค่ะกินแบบไม่มีทางถึง5อะไรเงี้ย
กรุบกริบ
เห็นไปแล้ว6จานค่ะ โอเคไม่ต้องพูด
เราไปที่
เรามาที่นะ เดี๋ยวไปไหนก่อน
โอเค เรามาที่แถวพระราม2นะคะวันนี้เรามากินปิ้งย่างสไตล์เกาหลีชื่อร้านว่า
อาจุมม่าGrill
โอเคเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง
ป้าย
ไปอาจุมม่าGrillที่นี่เป็นอาหารสไตล์ปิ้งย่างสไตล์เกาหลีนะจ๊ะคือที่นี่เนี่ยเขาคิดราคาเป็นบุฟเฟ่ต์กินได้ไม่อั้นเลยแล้วก็ไม่จำกัดชั่วโมงด้วย
ราคา299ค่ะ
399 นี่
รวมเครื่องดื่มและไอศกรีมแล้ว
โอ้โห
แล้วก็ของเด็ดที่เนี่ยก็คือกุ้งดองซีอิ๊วจ้ะ
โอเคเดี๋ยวเรามาดูว่ามีอะไรน่ากินกันบ้างตามไปกันเลยไปกัน
แมงกะพรุนเนาะ ไปดูในนี้ก็มีนะลองเปิดดูได้เนี่ยพวกเนี้ย
ว้าวเฮ้ยเนื้อออสด้วยนะ
มีเนื้อหลายแบบมาก
โอเคเอาหมูจ้ะ
<laughs> เดี๋ยวหยิบให้หมูสีแดง
หมูจุกๆจ้ะ
หมูจานสีแดง
ใช่หยิบไปเลยทั้งกองเลยจ้ะ
อันนี้เอาเนื้อไปด้วย
อันนี้เป็นเนื้อ
อันนี้เอาเนื้อไปด้วย
จ้า
เอาเนื้อแบบไม่ราด
ว้าวน่ากินมากเลย เนื้อดูท่าทางคุณภาพดีอยู่นะ
ใช่
โอเคมีเต้าหู้ซีฟู้ดนะคะ
เรียกพนักงานเขาก็ได้
แล้วก็มี เต้าหู้ปลา เอาไปอย่างละนิดอย่างละหน่อยแล้วกินหลายๆแบบลูกชิ้น พันสาหร่ายลูกชิ้นกุ้งแล้วก็มีลูกชิ้นพันสาหร่ายด้วย ซาลาเปาชีสก็มาจ้ะไก่เกาหลีมาจ้ะ
ซีฟู้ดค่ะ มีกุ้งก้ามกรามด้วยกุ้งขาวด้วย
ว้าวว้าว
หมึกกรอบหอยเชลล์จ้ะ หอยแมงภู่ ปลาแซลมอนนะคะแมงกะพรุน
คือมีให้เลือกหลากหลายบางทีก็เลือกไม่ถูกว่าจะกินอะไร
ใช่
อันนี้เป็นลูกชิ้นชีส อ่ะ กินเพลินๆเลยจ้ะ กุ้งก้ามกรามก็มีนะจ๊ะ หนวดกุ้งนี่แบบเกะกะจัง
โอเคไงมาตัดมาล่ะตัดหนวดจ้า
ตัดให้หน่อยจ้ะ รู้สึกเกะกะเหลือเกินอ๋อนี่เขาเอาไว้ตัดหนวดเหรอ
ไม่รู้ เอาไว้ตัดเนื้อแต่เอาไว้ตัดหนวดจ้ะ
อ๋อหนวดอาจจะว่าลงลุงลังเราต้องตัดแต่งให้เขานิดนึง
บาง ลงลุง ลงลุงลังจ้ะ
ลงลุงลังนิดนึง
เดี๋ยวไปตายได้แป๊บนึง
อันนี้เรียกว่าอะไรจ๊ะ สันคอหมูเหรอโอเค สันคอหมูนี่ห้ามพลาดต้องสั่งนะจ๊ะโอเค
เห็ดเข็มทองทอดกับหอมทอด
โอเคค่ะ แต่น้ำจิ้มก็แบบ รสชาติแบบว่า ไม่ได้เผ็ดมากเนาะแบบสามารถกินได้ก็มีเด็กมากินด้วยเนาะ นั่นมีน้ำจิ้มสุกี้อะไรอย่างเงี้ยก็กินได้เกือบทุกเพศทุกวัยอ่ะ
ใช่ หนังอร่อยเหมือนร้านพิซซ่า
โอ้ โอเคเดี๋ยวอันนี้ละกัน
เห็ดเข็มทอง
เห็ดเข็มทองทอด ไม่ต้องจิ้มอะไรเนาะ
ไม่ต้องจิ้มก็ได้
ทอดกรอบดีกรอบกรวบเลยจ้ะ
ดีอ่ะของทอดก็ดีนะคะอย่าลืมไม่อยากให้พลาดจ้ะงานรีวิวหมูค่ะ
หมูน่าเป็นสันคอนะ
สันคอ
จิ้มน้ำจิ้มสุกี้ก่อนธรรมดาน้ำจิ้มสุกี้ หมูคุณภาพดีนะน้ำจิ้มก็อร่อยไม่น่าคนเยอะเข้าใจละ เพราะว่าคุณภาพที่เขาเลือกมาค่อนข้างโอเคเลย
ลองเนื้อดีกว่า
ดำดำดำจะเป็นเนื้อใช่ปะ
เออ
อันนี้จะเป็นเหมือนไข่เค็มอยู่ข้างในนิดหน่อยโอ้นี่ก็อร่อยนะ
อร่อยชอบ อืม
อ๋อ
กับแชร์
จับแชร์วุ้นเส้นเกาหลีจ้ะรวมด้วยแล้วกัน
ดีค่ะ
น่าจะหอมน้ำมันงา นุ่มหอมน้ำมันงาอร่อยกินได้เรื่อยๆเลยเดี๋ยวลองแมงกะพรุนก่อนอันนี้แมงกะพรุนหรือปลาหมึกเอาดีๆแมงกะพรุนที่นี่ดูคล้ายปลาหมึกมากมันใหญ่มากแมงกะพรุนก็น้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะ
แมงกะพรุนค่ะ
โอเคลองดู โห
เป็นไง
ดี
ถูกใจคนรักแมงกะพรุน
เด้งกรอบ เมื่อฟันเราไปกระทบกับแมงกะพรุนแล้วมันแบบกรึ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 บอย่างเงี้ยอร่อยมากว้าวกุ้งดอง
ชิมกุ้งดองกันกุ้งดองว่าเป็นยังไง
น่ากินมาก
เยี่ยมค่ะสดดีหามพลาดนะจ๊ะเมนูนี้ห้ามพลาดจ้ะ
ลอง้ เหมือนว่าคนมาเพื่อกุ้งดองเยอะเหมือนกันนะ
ใช่ ดี
สดนะ
ใช่
เค็มๆหวานๆอร่อย
อร่อยอ่ะเขาดองมาดีมาก
เขาดองมาดี อร่อยมากอีไปอดอยากอะไรมาจ๊ะ
ตอนขามาบอกว่า
อิ่มนะ
กินไม่เยอะค่ะกินแบบไม่มีทางถึง5อะไรเงี้ย
กรุบกริบ
เห็นไปแล้ว6จานค่ะณจุดนี้6จานแล้วจ้ะกินเหมือนมีความแค้นกับเจ้าของร้านเนาะ
พ่อหอยพ่อไม่เป็นแน่นอน
ระหว่างที่ทุกคนกำลังม่วนกับการกินหมูจ้ะแอบแวะไปกินของหวานก่อนไอติม
ก็ยั่วในบุฟเฟ่ต์เนาะ
อร่อยมาก
อร่อยใช่ดู
คือ
น่ากินดีนะ
อันนี้สั่งรสกาแฟกับช็อกโกแลตชิพมานี่กินจนแบบพุงกลางแล้ว
ไม่ <laughs> ไม่จำกัดเวลา
แล้วก็หันมากินไอติมแทน
เดี๋ยวขอเวลาไปกินแป๊บนึงนะแล้วเดี๋ยวมาสรุปตอนท้ายกัน แล้วกินตัวเดียวหลังจากที่เราได้ลองชิม
อาจุมากริว
อาจุมม่าGrill แล้ว เมนูก็ที่เราชอบนะน่าจะเป็นเนื้อหมูเขาค่อนข้างดีแล้วก็แบบชิ้นใหญ่มากเป็นสันคอปิ้งลงไปกับกระทะทองเหลืองเลิศมากห้ามพลาดเลยจ้ะเนื้อหมูดี
ส่วนเมนูที่ไม่ควรพลาดเลยก็คือกุ้งดองซีอิ๊วจ้ะ
อ๋อสำหรับชาวแบบ
คือดีมาก ใช่
ชาวกุ้งดองทั้งหลาย
คือเขาดองมาได้ดีแล้วก็วันนี้มีคนหนึ่งในกลุ่มเรากินไป100ตัวจ้ะ
<laughs> กินไปเกือบหมดบ่อนะคะ
กินกันเป็นบ่อเลย
ว่าแสดงว่าเป็นของเด็ดจริงๆ
ใช่ดีดีแนะนำ
แล้วก็ราคาที่นี่อยู่ที่ประมาณคนละ
หัวละ299บวกแวต 7%
ก็ไม่จำกัดเวลาด้วย
ใช่
ร้านก็เปิดตั้งแต่
ถ้าวันธรรมดา4 โมงเย็นถึงเที่ยงคืนแต่ถ้าเสาร์อาทิตย์เที่ยงถึงเที่ยงคืน
โอ้โหกินกันยาวๆเลยเพราะก็ไม่จำกัดเวลามันดีตรงนี้แหละ
ก็คือวันนี้เมนูมันเยอะมาก
เยอะจริงๆ
ส่วนเราไม่สามารถกินได้ครบทุกเมนูเพราะว่าเยอะจริงๆแบบหลากหลายมากดีมาก
ใช่ ถือเป็นร้านปิ้งย่างบุฟเฟ่ที่ต้องมา
ใช่
และไม่ควรพลาดเพราะว่าความหลากหลายของเขามันมีทั้งของกินเล่น
ถูก
ไก่ทอดอะไรหรือว่าเป็นจับเชมีเยอะอะเยอะมากแล้วก็
เยอะแล้วของที่ปิ้งย่างก็เยอะ
ของปิ้งย่างให้เลือกเยอะมากแล้วก็มีแบบไอติมตบท้ายด้วย
ของหวานด้วย ใช่ก็คือหลากหลายมาก
ก็คือ คุ้มค่าเนาะมีหน้าคนเยอะมาก
เยอะ กินจนเหนื่อย
ถ้าเกิดมาช้าก็จะรอคิวนานนะยังไงต้องรีบมากัน
ใช่
โอเค
ใช่
วันนี้เราไปกันก่อนถ้าเราจะไปกินอะไรกันอีกหรือจะไปเที่ยวที่ไหนหรือจะไปอะไรเดี๋ยวติดตามช่อง VEEWIKyou ไว้ด้วยนะคะ
เจอกัน
โอเคบ๊ายบาย
ไอ้ท่อๆนี่คืออะไรอ่ะ
พี่ก็ลืมชื่อแล้วแหละอะไรอะ
อ๋อชื่อเพิ่งกิน
อ่า
<laughs>
เหมือนตอน
ที่เพิ่งกินเมื่อวานแหละจำชื่อไม่ได้จริงๆแล้วฉันรู้สึกว่าแกอยากทำอยู่แล้ว
ใช่ใช่ อ่าค่ะ ขายหมูจ้ะ
อยากขายของในซูเปอร์จ้ะ
ใช่ใช่แต่ก่อนคิดว่าเป็น PC ขายนี่เลยไส้กรอกหมูตัวเดียวสวัสดีค่ะคุณลูกค้าอะไรเงี้ย
คืออยู่บ้านอ่ะชอบเล่นเกมแบบไอ้ชอบเล่นกันเองแบบ
เป็นคนซื้อคนขายของอะไรเงี้ยชอบขายของ
ขายของค่ะ ชอบเล่นขายของ
ก็จะเป็นสายเลือดเราอะนะ